แสดงให้ดูโดยตรงเลย ริ้วรอยแบบนี้ ดู ไปตามรอยย่นนี้ เน้นเฉพาะจุดก็พอ ริ้วรอยบนใบหน้าของเรา ดู ใช้งานได้ ริ้วรอยเล็กๆ รอยแห้งเล็กๆ บนใบหน้า เงยหน้าขึ้นกดริ้วรอยหน้าผากใช้ได้ทั้งหมด มาดูกันเองสิ ฉันจะบอกคุณ พวกคุณทุกคนสามารถไปใช้ได้ ถุงใต้ตาขนาดใหญ่นี้อยู่ต่อหน้าเขา มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก สิ่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผู้ชายจำสามสิ่งนี้ไว้ สาวสวยต่างพากันวิ่งเข้ามาในอ้อมอโปรดสังเกตว่ากลุ่มผู้ชายเหล่านี้มีอายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว ผิวเนียนละเอียดและเปล่งปลั่ง คนแก่หน้าก่อน อยากให้ผิวหน้าดี ฉันจะสอนคุณวิธีหนึ่ง แค่ของชิ้นนี้ไม่ต้องปรับ ไม่ต้องล้างหน้าใหม่ใช้ได้เลย กลางคืนทาได้กลางวันอย่าทา เพราะเขาเก่งมาก คุณเองก็ไม่อยากจะเชื่อ เขาได้รับการพัฒนาขึ้นสำหรับผู้สูงอายุ ปรับปรุงความหย่อนคล้อยของดวงตา บรรเทาความตึงเครียดของดวงตา ฉันก็เพิ่งรู้หลังจากที่ได้ลองใช้ เดิมที่ปรับปรุงถุงใต้ตาและริ้วรอยใต้ตา สามารถทำได้ง่ายและราคาถูกขนาดนี้ ดีหรือไม่ดีต้องลองถึงจะรู้ ลูกค้าคือผู้สนับสนุนที่ดีที่สุด คำโฆษณาที่ดีที่สุดก็คือเราเองที่ใช้ อันที่จริงมันถูกไปบนใบหน้า เป็นความรู้สึกที่เปล่งประกายสดใสเหมือนน้ำ ฉันก็ใช้เพราะเพื่อนแนะนำ นึกไม่ถึงว่ามันใช้งานได้ดีจริงๆ ของแท้ลูทีนมีลักษณะเช่นนี้ พวกคุณมีวัสดุสีส้มสด
อย่าหลงเชื่อถูกหลอก ลูทีนของแท้มีลักษณะเช่นนี้ แล้วลูทีนแท้จะตรวจสอบได้อย่างไร หนึ่ง ดูหมายเลข ผลิตภัณฑ์ของเราแต่ละขวดมีรหัสป้องกันการปลอมแปลง สอง ดูบรรจุภัณฑ์ ตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ นี่แหละของแท้ สาม ดูราคา เราเป็นผู้ผลิตที่จัดส่งโดยตรง ไม่มีคนกลางหากำไร ถุงใต้ตาบวม ริ้วรอยและเส้นบางๆ มากมาย เพียงแค่ทาตอนกลางคืนทุกวัน ไม่ต้องเสียเงินมาก สามารถปรับปรุงได้ที่บ้าน เพื่อนๆอย่าซื้อผิดเด็ดขาด คุณไม่ต้องซื้อถึง แปดถึงสิบ ขวด คุณลองซื้อกลับบ้านสองขวดก่อน ผลลัพธ์ดีหรือไม่คุณเป็นคนตัดสิน และเรายังรับคำสั่งซื้อจากคลังสินค้าและโรงงาน จะส่งโดยตรงถึงมือคุณ เพื่อนๆที่เลื่อนมาเจอวิดีโอนี้ ทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการส่งตรงจากคลังสินค้า จะส่งตรงจากคลังสินค้าถึงหน้าประตูบ้านของคุณ คุณยังไม่ซื้อหรือ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ